สิ่งที่ไม่กล้าบอกดู๋สัญญานาน 20 ปี เปิดชีวิตอ้อนเกวลินไม่ยอมโดนแม่ขังในกรงทอง เลือกหันหลังให้วงการหนีไปบวช หากพูดถึงอ้อนเกวลินเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะเป็นนางเอกมากความสามารถเจ้าตัวยังเป็นนักร้องเสียงเพราะอีกด้วย แต่กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย หายไปนานกว่า 20 ปีไปอยู่ที่ไหนทำอะไรมาหลายคนก็จะบอกว่าหาย แต่จริงๆในใจอ้อนก็ไม่ได้หายนะ แต่ว่าแค่ไม่ได้รับละคร คนจะติดภาพเราเล่นละครบ่อย แล้วพออ้อนแบบไม่รับละครเลยก็เลยหายไป จบจากละครปุ๊บก็ไปเป็นนักร้องเต็มตัว แล้วหลังจากนั้นก็เดินสายทัวร์คอนเสิร์ต มีเพลง ก็กลายเป็นว่าภาพละครคือหายไปเลย ตอนเป็นนักร้องก็คือดังมาก ค่อยๆดังมากกว่า ตอนนั้นอ้อนน่าจะเป็นนักร้องคนเดียวในประเทศไทยมั้ง ที่มีเพลงเดียว อัลบั้มเดียวทัวร์ไป 3 ปี ตอนนี้ลูก2คนแล้ว อีคิว 10 ขวบ ไอคอนจะ 4 ขวบ ทำไมอายุห่างกัน จริงๆ อีคิวเป็นลูกของสามีไม่ได้แต่งงาน เขามาแต่งงานกับอ้อน อ้อนเลี้ยงเขามาตั้งแต่แบบเบาะ แล้วตอนที่อ้อนมาเล่นละครเห็นว่าพี่ดูสัญญาเป็นคนพาไปเล่น เห็นว่าอ้อนอยากขอโทษพี่ดูด้วยมันเรื่องอะไร คืออยากจะบอกว่ามามีชื่อเสียง มีละครให้ทุกคนได้เห็น มาจากการเลือกในวันนั้นของพี่ดู หลังจากที่เราชนะ Coffee Mate Challenge เรายังไม่มีโอกาสได้ร้องเพลง แต่มีพี่เขาพาไปแคสติ้ง บริษัทหนึ่ง แล้วนั่นคือผลงานชิ้นแรกที่พี่ดูเป็นผู้กำกับครั้งแรก แกก็เลยอยากมีส่วนร่วมในการแคสติ้ง นั่นก็คือวันแรกที่อ้อนได้เจอพี่ดู พี่ดูบอกให้ทำอะไร อ้อนทำหมดเลย แล้วพี่ดูก็เลยบอกว่าฉันเอาคนนี้ ปรากฏพอวันไปออกกองถ่ายจริงๆก็เรียบร้อย อยู่ๆเป็นอะไรไม่รู้ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง อ้อนกลายเป็นนักแสดงที่เดินไปด้วยพูดไปด้วยไม่ได้ต้องหยุดแล้วค่อยพูด ถึงขั้นพี่ดูพูดใส่หน้าอ้อนว่าพี่ผิดเองที่เลือกเรา ตอนนั้นเราก็รู้สึกอยากร้องไห้ไม่รู้กี่รอบ แล้วบอกกับตัวเองว่าแบบฉันจะไม่เล่นละครอีกต่อไป แต่มาอีก 50 เรื่องจ้า ถ้าตอนนี้พี่ดูดูอยู่อยากบอกอะไรกับเขา ไม่เคยมีโอกาสได้บอกพี่ดูเลย เพราะอ้อนรู้สึกว่าอ้อนกลัวพี่ดู อยากขอบคุณพี่ดูมากๆที่เลือกอ้อนวันนั้น พี่เลือกไม่ผิดแล้วอ้อนมามีทุกอย่างวันนี้ได้ครอบครัว แล้วลูกๆหลานๆที่นั่งอยู่ตรงนี้มาจากการที่พี่ตัดสินใจเลือกอ้อนในวันนั้น ไม่รู้จะกราบขอบพระคุณและทดแทนบุญคุณพี่ยังไงขอบคุณมากๆ เขาว่าคู่ของคุณเป็นคู่ที่รักกันไม่ได้ ไม่คือ ต้องบอกแบบนี้พอรักแล้วมันดันมีประเด็นนี้ ห้ามว่าไม่ให้รักกัน แต่ก่อนหน้านี้อ้อนไม่เคยสปาร์กกับเขานะคะ คือรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องจริงๆ จนกระทั่งได้มีโอกาสนั่งคุย เราได้แลกไลน์แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากคุยกับเขา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ